ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงแรงพระอาทิตย์นะครับผมดวงดุดวงแรงดวงใจใจถึงอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านนะครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะซันนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี โอกาสทองเข้ามาจัดเข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งสิบเหรียญเลยนะครับผมดวงแบบนี้เป็นไงครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีใครบางคนเข้ามาต้องการตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับผมเข้ามานำเข้าของทรัพย์สินเงินทองเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเข้ามาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่เฉยๆแล้วผมสังเกตในโชคชะตาว่าสิ่งนั้นเข้ากับท่านได้หรือเปล่าถ้าเข้าได้ก็รับก็เปิดไปเอาถ้าไม่รับก็ไม่ใช่ก็ไม่ออกไปก็จบไปก็แค่นั้นเองในดวงชะตาของท่านจะมีเกณฑ์ในชะตาแบบนั้นเพราะฉะนั้นการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดมันท่านไม่อยู่แล้วนะครับผมการที่ท่านนะครับจะทำอะไรมันยังไปไม่สุดนะครับยังตกตำแหน่งไพ่ควีนอยู่ยังไปไม่สูงสุดนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอยู่เฉยๆหลบหลีกซ่อนเร้นปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างเพราะฉะนั้นลูกรักเกิดขึ้นในดวงชะตาชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งนะผมที่ดีก็คือยาจกมันจะดีได้ยังไงอ่ะก็คือโอกาสมีมาน้อยนะครับโอกาสที่ดีมีมีมาน้อยเพราะฉะนั้นหมอซันจึงบอกว่าให้ท่านเร่งรีบถ้าใช่ก็รับไว้นะครับผมดวงชะตาแบบนี้ให้ท่านนะครับผมอยู่ให้เป็นเพราะว่าไปเรื่อยๆจะตกตำแหน่ง Empress นะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโต อ่านคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านเชื่อเถอะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องไต่ตองคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบ ว่าโชคชะตาของท่านกำลังที่จะได้ค้นพบได้เจอกับใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตขอทำนายว่าในดวงชะตาของคุณจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาพูดคุยบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแน่นอนในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆมันจะดีหรือไม่ดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่เป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บ่งบอกถึงโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินเข้าข้างตัวท่านต่อเมื่อท่านเป็นไปตามแบบแผนประเพณีไม่ผิดแผกแหวกแนวไม่ไปผิดผีผิดครูไม่ไปทำอะไรเรื่องราวตกต่ำย่ำแย่เบี้ยดินไปดูถูกเหยียดหยามไปดูถูกมดหมาแมวนะผมเยอะแยะมากมายระวังให้ดีเพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเล็กน้อยมันขึ้นอยู่กับจิตใจของท่านนั่นเองเพราะว่าดวงชะตาของท่านเหมือนเปรียบเสมือนดังพระอาทิตย์แสงสว่างดังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษา ถ้าท่านทำดีจะได้ดีเป็นพิเศษกว่าเขาสิบเท่า ถ้าท่านทำไม่ดีท่านจะตกต่ำเบี้ยดินเป็นสิบเท่า เพราะฉะนั้นจะเอายังไงกันแน่ บอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านระวังเป็นอย่างมากที่สุด ด้วยบุญกุศลวาสนาการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงหนี้สินต่างๆ ท่านแบกแทบจะทนไม่ไหวแล้ว มันถึงเวลายิ่งใหญ่ถึงตัวท่านก็จะทำนายว่าในโชคชะตาของท่านจะมีรายได้สูงเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นเดี๋ยวจะหมดหนี้หมดสิน ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะสามารถเคลียร์ได้ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคขอทำนายเป็นดังเช่นนี้ เพราะดวงพระอาทิตย์เกิดขึ้นในโชคชะตาเราตกตำแหน่งเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นอะไรครับ The Sun แสงสว่างมันส่องมาถึงตัวท่านแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผ้าคลุมคลุมลงมาก็คือปิดวาจาให้เงียบอย่าพูดเยอะเลขหลุดเลขลอยมันมาเป็นประจำเพราะฉะนั้นเจ็ดห้าออกหกหกครับเจ็ดห้าออกเจ็ดสี่ครับหกหกออกห้าห้าทีนี้แหละครับผมเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาแบบนี้รับทรัพย์โดยโชคขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใดเร็วๆนี้ไม่ทำนายไกลๆนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้รวยแน่ๆนะครับผมการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเกิดขึ้นหนึ่งไม้เท้าไม่รวยก็คอยดูนะครับผมบอกหมอซันยังไม่รวย ครับผมยังไม่รวยก็รีบจัดให้รวยสิดวงชะตาแบบนี้จัดไปเลยครับผมด้วยโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษายังมีคนที่เข้ามานะครับผมนะครับผมใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการเซ็นสัญญาเซ็นค้ำเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินนะครับอึดอัดย่ำแย่รู้สึกกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวแต่ยังไงก็ตกตำแหน่ง The Lover ทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินและความรักเพราะฉะนั้นเรายังไม่เน้นทางด้านเรื่องความรักเราเน้นเรื่องเรื่องธุรกิจการงานการเงินเดี๋ยวจะดีขึ้นใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับคนยิ่งดิ้นยิ่งจนท่านเคยเห็นมาเยอะแล้วใช่หรือไม่ นะครับคนที่จะร่ำรวยได้อยู่เฉยๆก็รวย นะครับผมแค่ขยับนิดเดียวก็รวยนะครับท่านเคยเห็นหรือไม่คนยิ่งดิ้นรวยเป็นร้อยล้านก็เหลือติดหนี้ติดสินเยอะแยะสู้นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ นั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่เช้าๆนะครับนั่งอยู่สบายๆกระดิก กระดิกมือ <laughs> กระดิกมือดวงชะตาก็เปิดเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆอยู่จะสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมันถึงเวลาต้องปราบให้หมดไปสิ้นสิ่งต่างๆที่มันกดดวงชะตานี่คือดวงชะตาท่านต้องเชื่อนะว่าดวงชะตามันโดนต่างสิ่งต่างๆที่กดดวงชะตาได้เขาจึงเชื่อกันว่าถ้าเปิดดวงชะตาออกมาก็คือไปอย่างเช่นไปกราบไหว้เก้าวัดเก้าวารับสิบวัดนะผมเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาของตัวเองดวงชะตาเปิดทันทีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีใครอยากจะมองหน้าท่านหรอกก็คือเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่อยากมองหน้าท่านหรอกเขารู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ถ้าเป็นตัวท่านเองท่านจะมองไหม นะครับท่านจะมองไหมคนเนี้ยเคยเผาบ้านเขาเผาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่า ท่านจะมองไหมพอให้ตังค์มันล้านหนึ่งไปแล้วไม่อยากอยู่แล้วเสียเวลาโจเช่นเดียวกันในโชคชะตาของท่านนะบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งสามเหรียญอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไปด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะได้เป็นที่หนึ่งขอทำนายดังเช่นนี้นะผมรับพลังบวกเข้าไว้นะผมทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาถ้าใครทำนายทางด้านพลังลบไม่รับครับ รับรับพลังบวก พลังบวก ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะมูตึงเครียดไหมตึงแต่ว่าปัญหาต่างๆจงมองในแง่บวกว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา นะครับดวงชะตาแบบนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรอดูว่าโชคชะตาของท่านจะเปิดหรือไม่เปิด นะผมขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับสิ่งเหล่านี้นะผมจะให้หมอดูบททำนายทางด้านบวกให้กับท่านนะผมแต่ว่าท่านไม่เปิดดวงชะตาท่านโมแต่เศร้า นะครับหงอย ฉันติดหนี้ฉันแย่แล้วครับ ครับอยู่เฉยๆครับใจเย็นๆครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือรับพลังบวกนะครับถึงแม้มันจะตกต่ำเรี่ยดินปิดติดหนี้เป็นสิบล้านร้อยล้าน แล้วยังไงครับท่านจะแก้ได้หรือเปล่าครับท่านก็แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็ทำยังไงครับก็อยู่เฉยๆครับไม่ต้องไปดิ้นให้เสียเงินเพิ่มให้ติดหนี้เพิ่มอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวมันแก้ของมันเองทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเดอะมูนมนต์เสน่ห์มนต์จันทราอยู่ในตัวท่านแล้วเดี๋ยวแก้ได้ของมันเองแล้วผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคขอทำนายว่าเป็นดังเช่นนี้จะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาการใกล้นี้จะดีขึ้น จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ